เป็นความลงตัวที่อยู่บนความแตกต่างสำหรับ Teens of Promsri X BONUS TMC การ collab ระหว่างแบรนด์คอนโดหรูใจกลางทองหล่อ Scope Promsri กับศิลปินสตรีทอาร์ตชื่อดังของเมืองไทย Bonus TMC
ครับผมคอนเซปต์ครั้งนี้ผมใช้ ผมใช้ราชาแห่งสัตว์ป่าครับสิงโตและเสือเข้ามาเป็นสำหรับคนรุ่นใหม่ครับ ครับผมแล้วก็ใช้สีสันสดใสเหมือนกับการใช้ชีวิตที่มันมีสีสันครับ
ทีมพร้อมสีเพราะจริงๆเจาะกลุ่มคนอายุน้อยอยู่แล้วนะครับผมเลยคิดว่า เราก็น่าจะทำอะไรที่มันดูเป็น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 คนอายุน้อยจริงๆงานนี้ ตั้งโชว์ถึงสิบเจ็ดกันยายนนะครับก็ขอขอบคุณพี่ยิมด้วยนะฮะ
สโคปพร้อมสีตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ทั้งดีไซน์การออกแบบฟังก์ชันภายในห้อง พื้นที่ส่วนกลางและโลเคชันที่อยู่ใจกลางเมือง เมื่อนำผลงานศิลปะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนรุ่นใหม่ ยิ่งกลายเป็นเสน่ห์ของงานสตรีทอาร์ตที่มีสีสันสดใส และรูปแบบที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย ถือว่าช่วยเพิ่มสีสันและความสุขในทุกๆวันค่ะ